สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล ชาเนล เด้อ วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ มาดูความสวยความงามของดอกไม้เนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าเนี่ย ก็อากาศสดชื่นมากๆ เลย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ตอนนี้ก็สดชื่นมากๆ เลยตอนเช้าๆ นี่ ตื่นเช้ามาก็เห็นดอกไม้ก็ โอ้ย สวยๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูไกลๆ เด้อพี่น้อง ดูความสวยความงามของดอกไม้ โอ้ สวยงามมากๆ เลย ตอนเช้านี่ก็สดชื่นมากๆ เลยนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อากาศก็ยังดีเลยตอนเช้าๆ นี่ สดชื่นมากๆ เลย เดี๋ยวพาไปดูไกลๆ นะพี่น้องเนาะนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่สดชื่น ดูดอกไม้ ดอกโป๊ยเซียนนะพี่น้องเนาะ พามาดูดอกโป๊ยเซียน แดงสดสวยงามมากๆ เลยนี่พี่น้อง สวยงามมากๆ เลย บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องตอนเช้าๆ ไง ครับ เดี๋ยวพามาดูต้นดาวเรือง ผมหว่านไว้หน้าบ้านนี่ โอ้ กำลังงามเลยพี่น้องนี่ ใบเขียวปื๊ด เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะออกดอกสวยๆงามๆ ให้พี่น้องดูหน้าบ้านสวยๆงามๆเนาะ เดี๋ยวเวลาออกดอกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องดูอีกทีนึง ตอนนี้กำลังเพลินงามอยู่เลยเนี่ย ยังไม่ออกดอกดอก อ๋อ อย่างสวยอย่างงามเลยพี่น้อง ใบเขียวปื๋อเลยเนี่ย เอาไว้หน้าบ้านเนี่ย สวยงามมากๆเลยพี่น้อง ต้นดาวเรืองหว่านไว้หน้าบ้านเนี่ย เดี๋ยวสักหน่อยก็จะออกดอกสวยๆงามๆให้พี่น้องดูเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ ต้นเขาก็เริ่มใหญ่เลย เดี๋ยวจะออกดอกออกอะไรแล้วนะพี่น้องเนาะนี่ โดยมากเดี๋ยวจะออกดอกหน้าหนาวเนี่ย เดี๋ยวเขาออกดอกแล้วเนี่ย ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สดชื่น พามาดูต้นดาวเรืองด้วยเนี่ย หน้าบ้านเนี่ย หว่านไว้หน้าบ้านเนี่ย เวลานั้นก็จะออกดอกสวยๆงามๆ ไว้พี่น้องดูเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกเด้อพี่น้องเนี่ย อยู่หน้าบ้านเนี่ย บรรยากาศก็ยังดีเลยเนี่ย ความสวยความงามตอนเช้าๆเนาะ อากาศก็สดชื่น พาพี่น้องมาดูมาชมกัน เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะออกดอกเหลืองอร่ามหน้าบ้านเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกัน อันนี้ก็ดอกพุดนะพี่น้องเนาะ ดอกพุดนี่ก็สวยงาม เอาไปร้อยมาลัยอย่างดีเลยเนี่ยพี่น้อง ดอกพุดนี่ แต่จริงต้นใหญ่ผมฟันออกไปแล้ว คุมหน้าบ้านเนี่ยก็เหลือต้นน้อยเนี่ย ต้นน้อยก็กำลังออกดอกเต็มเลยเนี่ย ก็พามาดูต้นพุด ดอกพุดสวยๆงามๆ พาพี่น้องมาดูมาชมเนี่ยก็กำลังออกดอกเต็มเลยเนี่ย เอาไปร้อยมาลัยอย่างดีเลย ดอกตูมๆเนี่ย เอาไปร้อยมาลัยเนี่ย อันไหนดอกตูมๆแบบเนี้ย เอาไปร้อยมาลัยหอมเนี่ย ต้นเช้ามาอย่างหอมเลยเนี่ย ดอกพุดเนี่ย มาดูพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สดชื่นมากๆเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ พามาชมดอกไม้สวยๆงามๆนะพี่น้องเนาะ โอ้ สดชื่นมากๆเลยพี่น้อง ตื่นแต่เช้ามา มาชมสวนมาชมดอกไม้เนาะ สวยงามมากๆเลยเนี่ย ครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สดชื่น พาไปชมดอกไม้สวยๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็จะเริ่มเย็นแล้วพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆนี่ ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่อย่างสดชื่นมากๆเลยนี่ โอ้ ไปดูดอกไม้อย่างสวยอย่างงามเลยพี่น้อง เมื่อกี้นี่ อย่างสวยอย่างงามเลยเนาะ พาพี่น้องไปดูไปชมกัน บรรยากาศก็สดชื่นตอนเช้าๆนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆกัน ตอนเช้าๆอากาศยังดีเลยนี่ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล ชาเนล ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ให้ก็ขอขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อ มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึง พี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะเพื่อไม่พลาดในการชม อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆอย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ผมเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love